ว่า ผู้ที่เคารพเทิดทูนในสถาบันเนี่ย มันก็เตือนใจนะ พวกเราไม่ทราบ พวกเราก็อยู่ธรรมดาธรรมชาติ พระเนี่ยสมควรที่จะทราบ เพราะใครดูแลพวกเธออยู่ ปกป้องศาสนาอยู่ใคร นี่เรื่องของเรื่อง มันก็เทือนใจนะลูกนะแต่พอเราก็เชื่อไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยว่าถ้ามีทำบุญเรียกได้ทำบุญทำนั่นทำบุญ มันจะไปเดือดผีมันได้ ไม่คิดเลยว่าใครเป็นผู้ดูแลศาสนาปกป้องศาสนา ศาสนาพุทธนี่ให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงคือใครไม่คิดเลย ก็คือสถาบันราชาพระมหากษัตริย์ กี่พระองค์กี่พระองค์ ตั้งแต่ก่อนจากกีวงโน่น ถ้าไม่มีราชาพระมหากษัตริย์ มันก็เหมือนประเทศอื่นอย่างที่เราเห็นนี่ ได้เป็นยังไง แล้วพระเป็นยังไง ถ้าจะพูดถึงตามภาษาบ้านเราก็เหมือนกับหมาตัวหนึ่ง เขาเหยียบย่ำทำอะไร เขาหาเรื่อง เขาไม่ได้เทิดทูนไม่มีความเคารพ อันนี้พระองค์ในหลวงแต่ละพระองค์แต่ละองค์กาป้าย บูชาเทิดทูนปกป้อง ส่งผนวด ในพุทธศาสนาด้วยว่าไง พวกเราไม่เข้าใจแค่นี้ ถ้าไม่เข้าใจแล้วมันก็ ดีไปหมดนะลูกทั้งประเทศชาติบ้านเมืองทั้งศาสนาทั้งสถาบัน นี่เราก็เลยทำความ เราบอกขอทุกคนให้รวมตัวกัน หลวงปู่ไม่เข้าไปก้าวก่ายหน้าที่ของพวกเธอ ให้พวกเธอทำตามหน้าที่ทำตามกฎระเบียบนั่นแหละแต่เพียงชี้แนะแนวทางให้ ถ้าการสำเร็จหลวงปู่จะตั้งกองทุนไว้ให้100,000 เพื่อทนุบำรุง สถานที่มหามงคล สถานที่ที่พระองค์เสด็จนั้น ให้อยู่งี้ต่อไปต่อไปเท่าที่เราจะรักษาได้ ขอบคุณ